People are you ready? วันนี้ผมจะมารีวิว dx Guard Acceler นะฮะของ Masked Rider G3 และ Masked Rider GDX นะฮะ โดยอันนี้ก็จะเป็นแฮนด์มอเตอร์ไซค์ของรถ Guard Chaser นะของ Masked Rider G3 นะ โดยแฮนด์มอเตอร์ไซค์นี้เนี่ย เดิมทีก็จะมีสินค้าเวอร์ชันแรกออกมา นั่นก็คือ แฮนด์มอเตอร์ไซค์ของ Tri Chaser 2000 นะ ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของคูกะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่า เป็นของ Masked Rider GT ซึ่งก็น่าจะเป็น ref เล็กๆนะ เพราะว่า Masked Rider GT นั้นมีต้นแบบมาจาก Masked Rider คูกะนะ ใส่ถ่านประมาณ 2 ก้อนนะ ใช้ถ่าน Triple A นะ หรือถ่านรีโมทนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่เป็นกระบองนะ โดยเราจะเห็น Masked Rider GT และ GDX ใช้นะในสถานการณ์แบบฉุกเฉินนะ อย่างเช่นแบบว่าโดนตบล้มนะฮะ แล้วก็แบบว่าไม่รู้จะใช้อาวุธอะไรดีก็ใช้นี่แล้วกันนะฮะ โดยปกติอะมาสไรเดอร์คูกาเนี่ยเราจะเห็นแต่แบบว่าเขาเรียกอะไรถอดมาเป็นดาบใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันนี้ของ G3 ก็คือแบบว่าเหน็บไว้ที่เอวนะ แล้วก็ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะ โอเค ถ้ายืดออกมาก็จะยาวนิดนึงนะ นี่ สเกลก็ถือว่าใหญ่นะ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะ แล้วถ้าใครสังเกตทำไม background มันแปลกๆนะ พอดีว่าย้ายมาถ่ายทำอีกห้องหนึ่งนะ ซึ่งเป็นห้องเดียวกับห้องถ่ายสินค้าเนี่ยนะถ่ายสินค้าขายใน Shopee นะไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากร้านเลยนะ ตอนนี้ผมได้เปิดร้านนะ ชื่อว่า Sixfreak Store นะ ก็จะขาย สินค้า Mask Rider อุปกรณ์ IT แล้วก็สินค้า Super Sentai นะ มือ2นะรวมไปถึงสินค้า Merchandise ก่อนอีกช่องหนึ่งด้วยช่อง Sixfreak นะ หรือว่าช่อง แคสเกมของคนนั่นเองนะฮะใครสนใจสั่งซื้อสามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ที่ผมใส่ไว้ใน description นะ ราคาไม่แพงนะ ผมขายตามสภาพนะครับผมตำหนิแจ้งชัดเจนนะครับ ตอนนี้สินค้า merchandise ก็เรียกอะไรใช้คำว่าวางแผนดีกว่านะฮะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาขายดีนะ ที่เป็นสินค้า merchandise ของ Sixfreak นะ ส่วนของ TokuSweet อันนี้ผมก็ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะ สวิตช์ก็ค่อนข้างแข็งนะ กดปุ๊บไม่มีเสียงติ๊ดๆอะไรนะ โอเค ก่อนที่จะไป เล่นลูกเล่นนะ ก็เดี๋ยวมาดู detail รอบๆก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์เนาะ แฮนด์ที่จับถนัดมือนะ เนี่ยกำรอบเลย 5 นิ้วนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า APD Zone นะ ก็จะเป็นอันนี้ไม่ใช่ทองแท้นะ อาจจะ กล้องโฟกัสหน่อย ไม่ใช่วัสดุเป็นทองนะ แต่ว่าอันนี้เป็นในนี่เป็นพลาสติกชุบทอง นะ ก็มีแบบ detail นิดนึงนะ แบบว่าสักๆมือนะ เวลาจับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนในส่วนของลำโพงนะ ตรงตุ้มปลายแฮนด์นะ อันนี้เขาเรียกตุ้มปลายแฮนด์นะ ถ้าใครแบบเล่นมอเตอร์ไซค์จะรู้ดีนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ส่วนของเบรกนะฮะส่วนของเบรกเดี๋ยว ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเบรกนะ จะเป็นเบรกหรือคลัตช์ก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปจินตนาการนะ ส่วนอันนี้ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนไอ้นี่เหมือน ไฟเลี้ยวหรือ switch off run นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆจะจินตนาการเช่นกันนะ แล้วก็มีสติกเกอร์ Guard Acceler นะสองฝั่งเลย แล้วก็นี่ด้วย บันได 2,000 Made in China นะ แล้วโอเค เดี๋ยวลองเปิดเล่นแบบไม่ยืดกระบองก่อนจะมีลูกเล่นอะไรบ้าง เอาจากเบรกก่อนแล้วกันเบรก โอ้ อันนี้ก็เหมือนเสียงเบิ้ลเครื่องแล้วทำไม พี่แกไม่นี่วะไม่ทำเป็นบิดๆวะทำไมมาทำลูกเล่นเบิ้ลเครื่องตรงนี้แต่ลองกดค้างดูนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเสียงที่ว่าคุณที่เขาว่านะใส่เกียร์หนึ่งแล้วปล่อยคลัตช์เร็วเกินนะทำให้หน้ากาก GT หลุดนะแล้วก็หน้าหงายนะ ก็จะมีแค่3เสียงนะ เอ้ย2เสียงดิอันนี้ถ้าเป็นแต่หนึ่ง สองสองเสียงนะทีนี้มาลองดูนี่บ้าง อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเสียงเขาเรียกเสียงฟาดกระบองนะ อันนี้ยังไม่ยืดนะลองยืดดู เสียงก็จะมีเสียงเดียวนะ ทีมเป็นฟลอเรนติโนเลยนะเนี่ย ปาดอก <laughs> อ๋อพูดถึงเรื่องน้ำหนักก็ค่อนข้างเขาเรียกอะไรอะ พอดีมือนะกระชับมือเลยไม่หนักไม่เบาเกินไปนะ คือมาไปหนักไอ้ตรงนี้แหละหนักไอ้ตรงไอ้ฐานเนี่ย คือตรงส่วนด้ามจะหนักสุดนะ โอเคนะก็มีประมาณนี้เนาะ โอเคลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับ dx Guard Acceler นะ ไอเป็นอาวุธ DX ที่แบบว่าเล่นสนุกพอสมควรเลยนะเพราะว่าผมเป็นส่วนตัวคือผมแบบว่าชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะก็เลยแบบว่าชอบอะไรอย่างนี้นะ ถือว่าเล่นสนุกเลยคะแนนผมให้ประมาณ 8.5 นะที่เหลือคือเขาเรียกอะไรลูกเล่นคือน้อยไปหน่อยนะแล้วก็ detail ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า ถลอกไปตามกาลเวลานะ ส่วนใครที่รอคลิป CSM Fight จากผมอยู่นะที่ผมไปโม้ลงชุมชนว่าผมจะรีวิวCSM Fight นะอันนี้ต้องรอนิดหนึ่งนะเพราะว่ากำลังจัดระเบียบอยู่นะว่าจะรีวิวอันไหนก่อนนะและเดี๋ยวตัดแล้วก็ลงให้ผู้ชมดูอีกทีนึงนะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราชาว Sixfreak แล้วก็ TokuSweet นะในการผลิตคอนเทนต์ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ